ในการวาดลายไทยนะครับ เราก็สามารถนำไปประยุกต์นะ แล้วก็ปรับเข้ากับศิลปะลวดลายประเภทอื่นได้ โดยเฉพาะในการออกแบบลายเพื่อให้ มีการสืบเนื่องต่อไป แล้วก็นำกลิ่นอายของความสวยงามในลายไทย เพื่อให้เกิด การนำไปใช้ในงานต่างๆนะครับ โดยเฉพาะในเชิงพาณิชย์นะ แล้ววันนี้ผมก็จะมา วาดลวดลายนะ โดยการผสมผสานกันนะครับ ระหว่างลายพันไม้นะ แล้วก็ลายเกี่ยวกับแมลงอย่างเช่นผีเสื้อนะครับ แล้วก็นำลวดลายไทยมาประกอบด้วยนะ เป็นการทำงานร่วมกันนะ เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนของศิลปะ แล้วก็นำไปใช้ได้จริง แล้วก็มีโอกาสที่เราจะสามารถต่อยอดไปได้ อย่างเช่นไปทำเป็นลวดลาย ซิตูเอตหรือว่าไฟล์เวกเตอร์นะ เพื่ออัพขึ้นเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ พวกเว็บสต็อกต่างๆนะ เพื่อจะให้มีการได้โหลดนะครับ พอเราจะต้องทำงานตามความต้องการของทางตลาดด้วยเหมือนกันนะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการวาดโดยมีแนวคิดที่ว่าเราจะวาดลวดลายที่เป็นลักษณะกิ่งไม้เถาไม้นะ ที่มีการโค้งตัวแล้วก็มีการเคลื่อนไหวนะครับ ในธรรมชาติเหมือนเส้น curve ในธรรมชาตินั่นเอง โดยพื้นฐานของลายไทยเองก็มีต้นกำเนิดมาจากธรรมชาติเช่นกัน และลวดลายต่างๆก็เกิดขึ้นมาจากใบไม้เถาไม้ในธรรมชาติเช่นกันนะ แล้วก็เราจะเห็นลวดลายไทยนะครับ ในงานลายรดน้ำก็จะมีการนำสัตว์มาประดับนะครับ หรือตกแต่งในลวดลาย อันนี้เราก็จะทำเหมือนกันนะ เรานำแนวคิดแนวทางการเขียนลายไทยนะ แต่ว่ามาปรับลดทอนเพื่อให้เกิดความร่วมสมัย แล้วก็นำไปใช้งานในยุคปัจจุบันได้นั่นเองนะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำเราจะต้องขึ้นแกนโครงหลัก เขาเรียกว่าแนวทางเส้นหลักอะนะ เส้นแกนอะเหมือนแกนกระดูกนะครับ นะ โครงกระดูกที่มีแกนสันหลังอะไรเงี้ย แต่เราก็จะขึ้นเป็นเส้นก่อนว่าให้เป็นแนวทางว่าอ๋อนี่นะ ประมาณนี้นะ ให้เป็นแนวก่อน นะเป็นกิ่งไม้อย่างที่เราบอกแล้วนะว่าจินตนาการไว้ เป็นกิ่งไม้ใบหญ้า อันนี้จะเป็นลักษณะลายประดับมุมนะ ที่วาง แนวทางไว้แล้วก็มีภาพในหัวไว้สำคัญนะในการที่เราจะทำงานศิลปะนะ เราจะต้องมีภาพในหัวไว้ก่อนนะครับ ว่าเราอยากให้ลวดลายของเรานะออกมาเป็นแบบไหนแนวไหนนะ ก็ค่อนข้างจำเป็นนะครับ นะ แล้วก็ลากเส้น คู่ขนานกันมาให้เป็นแนวก่อน แบบนี้ นะครับ นะ เราก็ลากเส้นต่อมาให้มีความเชื่อมโยงกันนะ ลายก็จะเชื่อมโยงกัน แล้วก็พยายามให้เส้นมีลักษณะเส้นโค้งนะครับ เพราะลายไทยจะมีการใช้เส้นโค้งค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็ลวดลายต่างๆที่เราเห็นนะ ที่ สากลนะครับ ก็จะมีเส้นโค้งเช่นกัน คราวนี้เราวางจุดตรงนี้ผมจะให้เป็นลักษณะผีเสื้อเกาะกิ่งไม้เกาะยอดหญ้านะ ยอดหญ้ายอดดอกไม้อะไรเนี่ย ขึ้นไปก่อน เป็นวงรีกลมๆก่อน ผีเสื้อสองปีกก่อน นะ เนาะอันนี้ก็จะเป็นลายลักษณะที่ว่านำไปปรับใช้ตกแต่งได้ ผีเสื้อเขาก็จะมีหนวด อันนี้เราจะดูสรีระว่า ตรงไหนเอ่ยที่มันแบบว่าคล้ายๆกันกับกระหนกของเรานะ อย่างเงี้ย อย่างเช่นหนวดมีความโค้งเนี่ย เราก็ปรับได้นะอย่างเงี้ย แต่ว่าการลดทอนคือเราจะไม่ใส่เยอะ เราจะใส่นิดหน่อยนะ ให้มีกลิ่นอาย เพราะว่าถ้าเยอะไปมันจะดูแบบอลังไป บางทีเขาต้องการมินิมอล แต่ก็ต้องการความเป็นแบบว่า วัฒนธรรมด้วย อันนี้ก็จะใช้ได้นะครับ เห็นไหมก็จะดูเป็นลักษณะโครงสร้างผีเสื้อเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราเก็บผีเสื้อก่อนละกันนะ เราสามารถใส่ลายผีเสื้อได้ เราจะเน้นส่วนไหน เราต้องนึกก่อนว่าถ้าเราเน้นผีเสื้อนะ แล้วก็วาดผีเสื้อไป เราเน้นตัวไหนเราก็ใส่รายละเอียดตัวนั้นนะ มา โค้ง เราพยายามปรับให้เป็นเส้นโค้งก่อนให้ใกล้เคียงกับลายไทยของเรานะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำ ลวดลายนะครับมาใส่ ตัวนี้นะ ครูแล้วจะรู้ได้ไงเอาตัวลายตัวไหนมาใส่ก็จะต้องมีพื้นฐานเกี่ยวกับ ลายไทยพื้นฐานด้วยนะครับ ก็จำเป็นถ้าเราจะประยุกต์ จะปรับอะไรก็ตามนะ พื้นฐานเป็นสิ่งที่จำเป็นนะในทุก ประเภทของศิลปะนะครับลายไทยก็เช่นกันนะ และถ้าใครนะครับอยาก ฝึกพื้นฐานนะ ผมก็มีคอร์สนะครับติดต่อมาได้นะ อันนี้ก็จะเป็นหัวผีเสื้อเนาะก็จะทำประมาณนี้ สองหนวดมีสองหนวดแล้วก็เขียนไป จริงๆใส่อันเดียวก็ได้นะ ถ้ากลัวเยอะไปนะ ผมว่าผมเอาอันเดียวดีกว่า เพราะเดี๋ยวจะเยอะไปเพราะเราจะทำลายแบบมินิมอลแต่ว่ามีกลิ่นอายวัฒนธรรมด้วย ตรงส่วนโค้งพวกนี้นะ เราสามารถปรับเป็น กระหนกได้นะ เพราะว่ากระหนกก็จะมีโค้งใช่ไหมเนี่ยแล้วก็วาด ใส่ลายไปเนี่ยแต่แค่ตัวเงาก็ได้ นะเงาง่ายๆอย่างเงี้ย นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบลักษณะเงาเหมือนกันแต่ว่า หัวมาชนตรงนี้ ตรงนี้ก็อาจจะใส่เป็นแบบว่าเงาหัวหงายก็ได้ อันนี้เราใช้แค่เงาแล้วเนี่ย เห็นไหม เราอยากให้ซับซ้อนแล้วก็บากเล็กน้อย เนี่ยจะได้กีบหนึ่งแหละ แล้วตัวนี้ก็เหมือนกันถ้าเราจะใช้ซ้อนไปนะแล้วก็ลาก ตวัดโค้งก็ได้นะ เนี่ยก็จะได้โครงสร้างผีเสื้อแต่ว่าดูมีความเป็นไทยใช่ไหม ส่วนพวกนี้ถ้าเราไม่ได้เน้น เขาเรียกว่าไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นจุดเด่นแต่ให้เป็นองค์ประกอบเส้นเพื่อไปตกแต่งเราก็ไม่ควรจะใส่รายละเอียดให้มันมากเกินไปเพราะมันจะไปแย่งซีนในจุดที่เราต้องการให้เด่นนะอย่างเช่นเราอยากจะให้ ตัวผีเสื้อเป็นพระเอกใช่ไหม ตัวนี้เราก็ใช้แค่เส้นโค้ง รูปร่างก็พอ ไม่งั้นเขาจะแย่งซีนกันเยอะไป แล้วเราก็สามารถปรับปลายเนี่ย สะบัดให้เป็นเหมือนกระหนกก็ได้นะ นิดหน่อยนิดหน่อย เนี่ยอันนี้เป็นการลดทอนให้พอประมาณนะครับ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าดูมันโล่งๆไปครูอาจจะเติมโค้งอีกนิดหน่อยหรือว่าก้านอีกนิดหน่อยก็ได้เหมือนลายเถาอะเถาลายอย่างเงี้ยแล้วก็แบ่ง เหมือนให้เถาลายต่อกันได้ เนี่ยตรงเนี้ยเราก็อาจจะเป็นแบบว่ารอยต่อครูอาจจะเป็นตาลายหรืออะไร เป็นกาบก็ได้เหมือนให้กิ่งไม้แบบว่าแตกออกมาเงี้ย ก็จะดูมีดีเทล มากขึ้นแต่ว่าไม่ได้เยอะเกินไป เพราะว่าเราต้องตัดสินใจเหมือนกันนะว่า เราจะให้ส่วนไหนเด่นอันนี้เราจะให้ผีเสื้อเด่นใช่ไหมแล้วก็ ตัวอื่นอ่ะ เป็นองค์ประกอบที่ส่งเสริมผีเสื้อให้ดูสวย ก็จะเป็นลักษณะของลายไทยนะที่ว่าไม่ว่ารายละเอียดจะเยอะแค่ไหนลายเขาจะส่งกันเขาจะมีตัวประธานภาพประธานคือภาพหลักเขาจะใช้คำว่าภาพประธานนะ ภาพหลักอันนี้ก็เหมือนกันเราก็ใช้เป็นว่าอันไหนที่เราใช้เป็นภาพหลักหรือว่าจุดเด่นของ งานออกแบบของเรานะ เนี่ย มันก็จะเหมือนมันเป็นใบหญ้าแล้วเราก็ปรับ ตรงส่วนปลายให้มีความเนี่ยรับกันนะเราต้องให้รับโค้งกันอย่างเงี้ย ก็จะสวยกว่านะครับก็จะเป็นลายที่รับส่งกันแบบเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนหัว กระหนกนะเนี่ยตัวเหงากระหนกตัวเดียวเนี่ยนี่ใช้เหงาอย่างเดียวนะเนี่ย แค่จับหลักให้ได้ว่า ตรงไหนเราควรจะปรับเป็น กระหนกตัวไหนเราควรจะลดจะเพิ่มนั่นเอง เราก็พยายามให้เส้น balance กัน เห็นไหม เนี่ยเราก็จะได้ละ จะกลายใส่เป็นเยอะไปอีกอ่ะพอละ เนี่ย ก็จะดูมินิมอล ดูเป็นลายร่วมสมัย แล้วก็ดูมีความเป็นไทย แฝงอยู่ในนี้ด้วยนะครับ เนาะตรงไหนที่แบบว่า เหลือพื้นที่เยอะเกินไปก็ ใส่กาบไปก็ได้นะ เนี่ยกาบก็มีหน้าที่หนึ่งในการ จัดการช่องไฟได้เหมือนกันนะก็จะประมาณนี้นะครับนะ ผมไม่อยากใส่มันจะเยอะเกินไป เอาอีกหน่อย ไม่อยากใส่ก็ใส่อีกอะ <laughs> แล้วถ้าใครอยากสงสัยว่าแล้วครูได้ใส่ยังไงอะไรเงี้ย ก็ต้องมีพื้นฐานเกี่ยวกับพื้นฐานลายไทยเป็นเบื้องต้นนะ เราถึงจะมาประยุกต์แบบนี้นะครับ มีพื้นฐานลายไทยเบื้องต้น นะ แล้วใครสนใจก็มีคอร์สเรียนนะครับ ทักมาถามกันได้ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ เราสามารถใส่รายละเอียดได้อีกนะ ถ้าเราจะเน้นตรงนี้ เหมือนลายผีเสื้อ เนี่ยก็จะมีความร่วมสมัยเนี่ยเอาลายจุดมาใช้หยดน้ำค้างลายไทยก็มีหยดน้ำค้างนะ เนาะประมาณนี้แต่จริงๆผมว่า แค่โค้งๆสวยกว่า แล้วก็ลองเติมไปนะ เดี๋ยวเรามาลองเก็บเส้นดู นะครับ เก็บเส้นให้ดู เห็นภาพชัดขึ้นลบเส้นล่างออก ไปบางส่วน ให้ฟอร์มชัดขึ้น เนาะ นะเราก็จะเห็นภาพชัดขึ้น จริงๆนี่คือตัวเหงานะ มันกระหนกตัวเดียวเห็นไหม แต่เรามาจัดวาง ให้ดูเป็นโครงสร้างของแมลงที่เรียกว่าผีเสื้อนะครับ ก็ดูมีความน่าสนใจและกลิ่นอายวัฒนธรรมด้วยเห็นไหม นะประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้นะ ลวดลายไทยมินิมอลแต่มีกลิ่นอายของวัฒนธรรม ผีเสื้อ จับยอดหญ้ากิ่งไม้นะครับ